สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า ถ้าคุณผ่านด่าน แห่งอุปสรรคที่คุณติดอยู่นี้ไปได้ คุณจะได้รับผลตอบแทนสิ่งใด ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะด้วยนะ ว่าหากคุณผ่านด่าน ที่คุณได้เรียนรู้มานี้ อุปสรรคครั้งนี้ไปได้ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งใด หรือจะได้รับสิ่งใดเป็นการตอบแทน ขอพลังงานห้าใบนะคะ ถ้าคุณผ่านด่านอุปสรรคนี้ไป คุณจะได้รับสิ่งใดตอบแทน คุณมีเรื่องใดที่ต้องให้ผ่านปัญหานี้ค่ะ ปัญหาที่คุณเจออยู่ คุณจะผ่านไปได้ ถ้าคุณผ่านไปได้แล้ว คุณจะได้รับสิ่งไหนตอบแทนนะคะ มาดูกัน ไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับความมั่นคงความสนุกสนาน มีสิ่งดีๆเข้ามา หรือว่าอาจจะเป็นได้รับเกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านทรัพย์สิน อสังหาหรือว่าก่อสร้างบ้านได้นะคะ หรือได้เกิดการเฉลิมฉลองปาร์ตี้ มีความสุขขึ้นนะคะ เดวิล ความวิตกความเครียด ความหลงหรือการยึดติดในบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณเครียด จะถูกปลดปล่อย และเกิดการได้พัฒนา และก้าวย่างไปสู่ความสำเร็จ สามไม้เท้าคุณออกมาแล้ว สี่ไม้เท้า ก่อนหน้านี้คุณน่าจะติดปัญหา เกี่ยวกับความคิดความวิตกกังวลหรือความยึดติดหรือลุ่มหลงอะไรในบางสิ่งบางอย่าง แต่ตอนนี้คุณก้าวผ่านไปได้แล้วนะคะ จากสามไม้เป็นสี่ไม้เท้านี่นะคะ คุณผ่านด่านตรงนี้อุปสรรคที่คุณเจอ สิ่งที่คุณจะได้รับก็กลายเป็นความมั่นคงนะคะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณผ่านพ้นปัญหา คุณแก้ไขปัญหาไปได้แล้ว คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนในเร็วๆนี้ The Chariot นะคะ เป็นคนด้วยคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ ผ่านด่านไปด้วยตัวของคุณเองด้วยซ้ำ แต่คุณเป็นคนใจดีมีเมตตานะคะ มีความอดทนสูง ทำให้คุณผ่านสิ่งนี้ไปได้ ผ่านปัญหาและผลตอบแทนที่คุณจะได้รับ โอ้โห ผลตอบแทนที่ได้รับก็คือ The World อะค่ะ ที่สุด ความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง คุณผ่านด่านมาหมดแล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับ เหมือนคุณผ่านความยากลำบากมาแล้ว จนถึงที่สุดที่คุณจะได้รับ มันวนกลับมาหาคุณแล้วความสำเร็จนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จในทุกด้านที่คุณผ่านมาค่ะ ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ใครๆผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะ